จังหวัดเพชรบุรีนะครับมีการเร่งพัฒนาเมืองด้านอุตสาหกรรมนะครับภายใต้ระบบเชิงนิเวศไม่เพียงจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแต่ว่าประชาชนนั้นต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยครับ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับพร้อมด้วยอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบุรีผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมหารือการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่าจังหวัดเพชรบุรีนั้นมีความพร้อมในการ ในศักยภาพทุกด้านนะครับที่จะพัฒนาให้เป็นเมืองน่าอยู่น่ากินน่าเที่ยวพร้อมทั้งการขับเคลื่อนวิถีเศรษฐกิจด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมภายใต้ระบบเชิงนิเวศซึ่งภาคอุตสาหกรรมไม่เพียงเป็นแหล่งการสร้างงานสร้างอาชีพที่จะช่วยเพิ่มรายได้สร้างเศรษฐกิจในพื้นที่เท่านั้นแต่ประชาชนต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความภาคภูมิใจในเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรมสารนโยบายยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่ให้การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเป็นเมืองที่เติบโตอย่างต่อเนื่องโรงงานอุตสาหกรรมสามารถอยู่ร่วมกับคนในชุมชนโดยไม่ส่งผลกระทบไม่เป็นปัญหาในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจซึ่งต้องควบคู่ไปกับการพัฒนาดูแลสิ่งแวดล้อมอันจะนำไปสู่การเป็นเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรมซึ่งจังหวัดเพชรบุรีพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศครับโดยจะมีการพิจารณาเลือกพื้นที่นำร่องเพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมให้สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืนไม่ให้เกิดผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับภายใต้สภาวะแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีพร้อมทั้งช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจชุมชนเติบโตไปด้วยกันครับ